สวัสดีครับ ผมเบนทรงภาคจาก IRPC Testing Service ผมจะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการเก็บน้ำมันหม้อแปลง เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นตัวหม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่ตามข้างถนน ตามคอนโด หรือว่าที่สำคัญเลยตามโรงงานอุตสาหกรรม ตัวหม้อแปลงพวกนี้ต้องใช้งานได้อย่างยาวนาน ไม่เกิดการทิปการดับ ฉะนั้นเขาเลยต้องมีการดูแลบำรุงรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้ผมจะพาไปเก็บน้ำมันหม้อแปลงกับทีมงานคุณภาพครับวิศวกรบำรุงรักษาตัวน้ำมันหม้อแปลงของเราเองเนี่ยนะครับเพื่อนๆตามผมไปเลยครับ อยากจะทราบว่าเรื่องของการเก็บตัวน้ำมันหม้อแปลงเนี่ยมันมีข้อสำคัญและมีข้อแนะนำอะไรบ้าง
ครับจริงๆเรื่องของการเก็บน้ำมันหม้อแปลงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีมาสักพักแหละ แต่ว่าทาง IRPC เนี่ยได้เห็นความสำคัญนะครับของการเก็บตัวอย่างนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ สภาพภายในหม้อแปลงก่อนนะครับ ทั้งเรื่องของค่าการทนไฟฟ้านะครับ แล้วก็ค่าความชื้นนะครับ ก็จะมีส่วนสำคัญก็คือ DPA ซึ่งจะบอกว่าหม้อแปลงตัวเนี้ย มันมีความผิดปกติอะไรข้างในหรือไม่นะครับ ซึ่งจะได้นำมาวางแผนนะครับ เพราะส่วนใหญ่หม้อแปลงของ IRPC เนี่ยจะตัดไฟไม่ค่อยได้ ก็คือเราจะต้องเดิน 5 ปีแล้วก็ turnaround ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องตรวจ ซ้ำเรื่อยๆ
เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับว่าวิธีการเก็บน้ำมันหม้อแปลงให้มีประสิทธิภาพได้ตัวอย่างที่ปราศจากการปนเปื้อนเป็นยังไง แล้วเราก็เอาตัวอย่างตัวนี้นำส่งสู่ห้องปฏิบัติการ ซึ่ง IRPC ของเราเนี่ยมีห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ทดสอบตัวน้ำมันหม้อแปลงนี้ด้วย ในครั้งต่อๆไปเนี่ยผมจะพาเข้าไปที่ห้องปฏิบัติการ IRPC เลย ว่าเขาทดสอบตัวน้ำมันหม้อแปลงนี้ยังไง ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็ช่วยกันแชร์นะครับแต่ถ้าเกิดสนใจในเรื่องของการวิเคราะห์ทดสอบหรือการเก็บน้ำมันหม้อแปลงติดต่อ IRPC Testing Service ครับ